สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ พี่อ้อยไม่รู้ว่าไม่ทราบว่าจะมีน้องๆน้องๆคนไหนเคยทานโกโก้ยี่ห้อนี้ไหมคะ สมัยก่อนนี้เขาจะเป็นกระป๋องเนาะเป็นกระป๋อง กระป๋อง พลาสกระป๋องสังกะสี สีแดงสีนี้เลยนะคะ โกโก้ตานาง แหม่ม พยาบาลนะคะ ตัวเนี้ยอร่อย อร่อยมาก คือพี่อ้อยทานมาตั้งแต่พี่อ้อยเด็กๆเนาะเพราะว่าแม่ชอบทานโกโก้ตัวนี้ เพราะว่าพี่อ้อยลองมาหลายตัวแล้วนะคะโกโก้ลองมาหลายตัวหลายยี่ห้อแล้วเนาะ ลองมาแล้วก็ มันไม่เจอที่ถูกใจนะคะ แล้วก็ไม่อร่อย แล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็คือแบบ คุณหมอ สั่งห้ามพี่อ้อยทานกาแฟนะคะ สั่งห้ามพี่อ้อยทานกาแฟ พี่อ้อยก็เลย ต้อง ไปเดินหา ในห้างนะคะ หาในห้างไม่มีนะคะ ไม่มีโกโก้ตัวนี้ จะมีแต่โกโก้ตัวอื่นนะคะ เดี๋ยวนี้ เขาทำแบบนี้เลยนะคะ ฝาปิดนี่เนาะแล้วก็ ปิดนะคะ ตัวนี้ก็ดึงออกได้เนาะ ก็จะปิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็พอเวลาแกะออกมาจะทาน เราก็จะเปิดออกมาเป็นลักษณะนี้เลยเนาะ ก็ของพี่อ้อย พี่อ้อยจะใช้1ช้อนพูนๆเลยนะคะ2ช้อน ตักไม่ถนัด <laughs> 2ช้อนพูนๆนะคะ ประมาณนี้ เนาะแล้วก็ จะ ใส่แค่น้ำตาล นะคะ จะใส่แค่น้ำตาล จะใส่แค่น้ำตาลเท่านั้น ก็ ไม่ใส่นม ไม่ใส่นม เพราะว่าพี่อ้อยไม่ชอบ ทานกาแฟเดี๋ยวนี้พี่อ้อยก็ไม่ใช้นมนะคะ ไม่ใช้นมเนาะก็จะใส่แค่น้ำตาล แต่ว่าพอดีหมอห้ามกาแฟ ก็ทานได้แต่โกโก้นะคะ ก็เลยซื้อโกโก้มา ลูกก็เลยสั่งโกโก้ให้เนาะก็ตรงนี้ เดี๋ยวพี่อ้อยจะกดน้ำร้อนใส่นะคะ อันนี้เป็นแก้วชง แบบ อัตโนมัติเนาะหมายถึงว่าเราไม่ต้องใช้ช้อนลงไปคนนะคะ แก้วตัวนี้พี่อ้อยก็สั่งซื้อมาเหมือนกันนะคะ สั่งซื้อมาเหมือนกัน แล้วก็กด ที่ตรงนี้ เขาก็จะคนเลย เขาก็จะคน แล้วก็ดูจนกว่าเขาเข้ากันนะคะ ตัวเนื้อเขาเนียนเข้ากันเนาะแล้วก็พอ แต่ถ้าเขายังไม่พอเราก็กดใหม่ จะไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่าตัวโกโก้มันเป็นสีดำเนาะเพราะว่าพี่อ้อยไม่ได้ใส่นม ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ อร่อยอร่อยค่ะพี่อ้อยบอกได้คำเดียวว่าโกโก้ตัวนี้อร่อยเพราะว่าถ้าเราไปหาซื้อเป็นตัวอื่นมาทานเขาจะบอกว่าเป็นโกโก้มาจากที่โน้นที่นี่เปอร์เซ็นต์โกโก้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่แล้วก็พี่อ้อยก็ว่าก็ไม่อร่อยนะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราชินกับโกโก้ตัวนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเราทานมาแต่ไหนแต่ไรก็คือตัวนี้เนาะ ตัวนี้ราคา น้ำหนักเขาจะ250กรัมนะคะก็คือครึ่งกิโลเนาะ ครึ่งกิโลราคาเขาไม่แน่ไม่นอนนะคะบางร้านก็ขาย235บางร้านก็275ไม่รวมค่าส่งเนาะ ไม่รวมค่าส่งก็สั่งได้ในเว็บไซต์ที่พี่อ้อยสั่ง ของมาทานประจำหรือว่าสั่งของ